สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัญชลีศรีสุขใสนะคะ เป็นครูประจำศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาค่ะ สังกัดศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอขั้นตอนการสอนสื่อนะคะ สื่อชนิดนี้ก็จะมีชื่อว่ามาเรียนรู้การบวกเลขกันเถอะ จุดประสงค์ของสื่อชนิดนี้นะคะ 1 เลย ช่วยฝึกทักษะวิชาการด้านการบวกเลขนะคะ 2. กระตุ้นพัฒนาการของสมองนะคะ 3. ช่วยฝึกให้นักเรียนมีใจจดจ่อและมีสมาธิในการทำงานค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะครูจะแนะนำสื่อให้นักเรียนรู้จักนะคะ ว่าอันนี้คือสื่อการบวกเลขนะคะ ครูจะสาธิตการบวกเลขให้นักเรียนดูก่อนนะคะ เช่น ครูจะถามว่า7บวก1ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้านักเรียนบอกว่าได้เท่ากับ8นักเรียนก็ไปหาคำตอบเลข8แล้วนำคำถามไปเสียบที่ช่องเลข8อย่างนี้นะคะ ต่อไปครูจะทำการสอนนักเรียนนะคะ ครูจะถามนักเรียนว่า9บวก5ได้กับเท่าไหร่นะคะ ถ้านักเรียนไม่รู้ นักเรียนก็เอา9ไว้ในใจแล้วชูนิ้วขึ้นมา5นิ้ว
ค่ะ
เอา9ไว้ในใจค่ะ
9ไว้ในใจค่ะ
นับไป5ค่ะ
10 11 12 13 14 14ค่ะ
ได้14ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ไปหาคำตอบว่าเลข14อยู่ตรงไหน นักเรียนก็เอาคำถามไปเสียบที่ช่องคำตอบเลยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะครูจะถามว่า5บวก2ได้กับเท่าไหร่คะ
เอา5ไว้ในใจค่ะ
5ไว้ในใจค่ะ ชูขึ้นมา2
ค่ะ 6 7 7ค่ะ
นักเรียนก็ไปหาเลข7นะคะ อยู่ตรงไหนแล้วก็เอาคำถามไปเสียบเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะทำการถามนักเรียนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ4บวก5ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
เอา4ไว้ในใจค่ะ เอานิ้วขึ้นมา5นับต่อไปค่ะ
ค่ะ นับเลยค่ะ
4 5 6 7 8 9 9 ค่ะ
ได้เท่ากับ 9ค่ะ นักเรียนก็ไปหาช่องคำตอบที่เป็นเลข9แล้วก็นำคำถามไปเสียบเลยนะคะ เก่งมากค่ะ เกณฑ์วัดและประเมินผลของสื่อชนิดนี้นะคะ นักเรียนสามารถบวกเลขได้ถูกต้อง3ครั้งถือว่าผ่านเกณฑ์การประเมินค่ะ สุดท้ายครูหวังว่าสื่อชนิดนี้จะมีประโยชน์แก่ผู้ปกครองและนักเรียนเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ